กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ มื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องลุงลัยบ้านนาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิไปเอาข้าวขึ้นเล้าซอยบ่าวทงอยู่ในบ้าน เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาข้าวขึ้นเล้า ไป ไปเบิ่งพร้อมกันเลยพี่น้อง ไป กันเลย ไปเอาข้าวขึ้นเล้าซอยบ่าวทงพี่น้อง ทางออกจากฮั้วจากสวนพี่น้อง ทางโบราณ ทางลูกรังอยู่ มีควาย เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วพี่น้องทางพี่ อันนี้เพิ่นเอาคนเกี่ยว อันนี้เอาคนเกี่ยว คักขนาด ไปพ้อกันอยู่ที่บ้านเที่ยเดียวเลย มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งผู้ข้าวมันบ่แห้งบ่ได้เอาขึ้นซ้ำ เบิ่งหลานน้อย สะอีกสะอีกบ่แห้ง เตะมาเตะมาเตะมาปาดหลานน้อยข่อยเตะเข้าพี่น้องปัดโธ่สมาเจ๋งแท้ลูกหละเอาเอาเอาสวัสดีพี่น้องเพิ่นสวัสดีจ้าสวัสดีสวยๆ
ค่ะ
เตะมาเตะมาเตะมาบัดนี้อู้ดันโอ้หยุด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 พอกลับไป มาพี่บ่มามาแยงพี่บ่ฮะโอ้มาเร็วแท้อันนี้โอ้ไหลถาทาด
มันไปเล่นเฮา
อืมเอาเตะมาเตะมาหยุดปาดกลับไปกลับไป โอ้ คนเอาเข่าขึ้นเล่าแตกเงาๆ โอ้ มีแต่คน เข่าขึ้นเล่ามือนี่หลายแต่ว่าของ อันนี้ยังบ่แห้ง ให้มันเล่นเข่าเอาเตะ เตะเข้าไป แล้วล่ะ
ยัง ยังมันหลายคน
เออ แล้วล่ะ คนหลายเนาะ ญาติพี่น้องซอยกันดีข้าวเดียว เออ
เราเรียกว่า ชอบชอบ
โอ้ แตกยาวๆ เข้าขึ้นเล่าโอ้ แห้งแน่ละบ่ ส่วนช่วงละบ่ หึ มืออื่นบ่ มืออื่นก็เอาขึ้น มือนี่บ่ได้ อันนี้ กวาดเข่าเคลียร์เข่าให้มันแห้ง พลิกไปพลิกมาอยู่นี่แล้วเข่านี่ คันข้านเฮ็ดก็บ่แล้วบ่แห้ง เอ้า บ่เกินมื้ออื่น เอาเตะลูกละเตะเตะเตะ พูนหลานน้อย เก่งขนาด เตะไป มื้ออื่น มื้ออื่นแห้งอยู่ดอกมื้ออื่น ได้เอาขึ้นอยู่ดอก มามามาเตะมา ก็หลายเติบอยู่ นี่ แยงหนึ่ง พุละ นำหลานน้อยไป ตกที่แล้ว ทีละ เข่า
พ่อ พ่อ ไอ้ข้าวไผ่
เข่าเฮา
นี่บ่
เออ เตะมา โอ้ เตะไปเตะไป หยุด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 มันออกจากเงง กลับมา ผ่ากลาง ไป ผ่ากลางไป ห่วยมันเจ๋งเถอะดี กลับมาอีก กลับเตะไป ค่อยๆ ปาโต มันได้ย้อนแล้วหยุดหยุดหยุดเลยเลยหัน ดึงเข้ามา ดึงแยงขึ้น เออโอ้ มันหลดสลาดแท้นี่ อืม อยู่อนุบาลอยู่ได้นี่เตะเข่าเป็นเสย เออหยุดหยุด หืมหืม บ่เล่นแบบนั้นเตะดีๆไหมลูก ไปเออปาดเถอะ เอิกเอียนแทแล่แทแล่แทแล่เลย กลับมา กลับมาเพียโอ้ยโอ้ยนั่น โอ้ย พอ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  มา
พ่อ พ่อ ข้าวพ่อ
เข้าเฮา เดี๋ยวมา ค่อยๆนะฮะ หยุดนาน โอ้ยเบิ่งเบิ่งนะหยุดหยุดหยุด โอ้ ฟ้าก็คือทรงมีก้อนขี้เมฆแท้เนาะ อย่าว่าเด้อฝนสิตก พี่น้องเอ้ยโอ้ บ่ทันได้เอาเข้าขึ้นฝนพสิมาตกห้ามก่อนลุกแล้ว ปีกายนี่ เข่าลอยน้ำอยู่ว่างนี่ เอาอย่าเล่นแบบนั้นลุกบ่นี่ โอ้มาเหลียวแท้ปะโทปะโท หยุด เขายังบ่ได้เอาขึ้นกะหลายเติบ มาทั้งพี่ผัด เฮ้ย ยายก็เอางอกๆอยู่ทั้งพี่ เก็บหยังออกยาย หญ้า
กากเก็บกากเก็บกาก
เก็บขี้กาก เป้า ยายนี่ก็ขยันพลึกกำเกาะกำก้อย โพดแล้ว ดีก็อยู่เปล่าๆเตะ
อ๋อดีก็อยู่ตัว
โอ้ เขายายนี่ก็ได้หลายเนาะ โอ้ เอาขึ้นไปสุดหนึ่งละเด้นี่
มันจะขึ้นเราจะสุดเด้อ
สุดหนึ่งเนี่ยไปเท่าใดละหกสิบเจ็ดสิบกระสอบล่ะ
จักแล้ว
พูดแล้วปานพูดแล้ว
ก็มันเป็นข้าวเหนียวแม่นของเจ้าของเบิดแล้วขึ้นเหล้านี่บ่มีหม่องใส่
<laughs> กินบ่เบิดดอก
นั่นแหละ
ซ้ำนี่ก็ได้
ว่ามันกากนี่แหละ
เฒ่าแล้วก็บ่ได้อยู่สมเฒ่าเนาะ ผันบ่เฮ็ดผันนั่งนั่งนอนนอนหลายผัด เจ็บหลังปวดเอวบ่
อืม นอนตะแคงบ่ได้เด้อปวด
อืมเฒ่าแล้ว เฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้ก๊อกๆแก๊ก
ทำเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ด
ๆเออ คันเฮ็ดบ่ได้ล่ะอย่าฝืนมันถ้าฝืนไปล่ะเจ็บปวดมาผัดลำบาก หญ้าขี้กาก ก็บ่หลายปานใดหญ้าขี้กาก
เอาออกเลยเด้อเอาออกรอบสองสามเลยเด้อ
บ่ บ่ออกรอบสองรอบสามล่ะ
อืม
โอ้ซ้ำพอมันเปลี่ยนเนาะ
นี่ที่แรกนี่ฟันคือคือตัว
อืม
ลาจะได้ลูกชายค่ายมามามา
ข้างนี้ยังบ่เสร็จ
ไป
ข้างนี้ยังบ่เสร็จ
ไปละบาดนี่ ไปบาดนี่พอละ
ข้างนี้ยังบ่เสร็จซ้ำ
ใส่ ข้างใดยังบ่เตะ
นี่
เอาเอาสเตะซะ หยุดกลับ เตะ โอ้โธ่มันต้องเฮ็ดหน้าหลายๆธงแล้วเตะเข้าเก่งปานนี่ เออโอ้ เด็กน้อยจังได๋สมมาสลาดเฮ็ดแท้ กลับ เออเอาขอบนั้นมานี่ อืม หยุด โหดแท้ออก มาจากโรงเรียนก็มาเตะเข่าทวนๆหยุดหยุดหยุด อยู่อนุบาล เตะเข้าก็เป็น นั่นนั่น ไป เตะไป ว้ายเก่งเถอะเด้นี่เป็นตา เป็นตาเฮ็ดหน้าหลายธงเถอะเด้นี่พูดเตะเข้าหลายสถาน หยุด ไป โอ้เก่งอีหลี อีหล่าอยากได้หยังน้อเก่งปานนี่ ฮะ
อยากได้ชุดนางฟ้า
อยากอยากได้ชุดนางฟ้า เออชุดนางฟ้าก็จังเอาแล้ว อยากได้ชุดนางฟ้า ไป เตะมาเตะมาเตะมาบาดนี้จบ เอา เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับผม